สวัสดีครับ คุณกบเองครับผม <laughs> อย่าทำตัวเหลวไหลในชั้นเรียนของผม ยามบ่ายผ่านไปอย่างง่ายๆ อ่านหนังสือกันคนละเล่ม เล่นกับแมว เอกเขนกในแดดละมุนละไม คุยกันด้วยเรื่องไม่สลักสำคัญ หลับตาฟังเพลง ก่อนจะพากันออกมานั่งดูวัน ค่อยๆลับเลือนไป ดื่มอำลากันด้วยสังกริยารถงานวัด ขณะโพล้เพล้โรยลงมาเหมือนม่านสีฟ้า มีกุหลาบมอญทิ้งกลีบพรางพรูลงข้างหลัง พร้อมๆกับพุดตาล ค่อยๆหุบกลีบกอดตัวเองไว้ในสีแดงหม่นจนเกือบเป็นสีดำ เชื่องช้าและสามัญจนแม้ผ่านไปหลายปี ปราณก็ยังไม่อาจเข้าใจได้ว่าทำไมจึงยากนักที่จะลืมบ่ายวันนั้น สัมผัสนุ่มนวลของสายลมที่พรมผ่านสวนเข้ามา กลิ่นรื่นรางของนางแย้ม เรียวมือแสนเศร้าของเธอที่กอดเข่าตัวเองเอาไว้หลวมๆ ตอนเปิดเพลงสิ้นรักสิ้นสุขของมัณฑนาโมรากุลให้เขาฟัง หรือวาวแดดใสที่หยดลอดใบไม้ลงบนหน้าเธอเจิดจ้า ทว่าดูเปียกปอนหยาดรินเข้าไปในดวงตา ขณะเธอค่อยๆหันมา และเขาก็ได้เห็นรอยร้าวที่พาดผ่านแก้วตาข้างซ้ายของเธอ เป็นครั้งแรก